พอพี่พี่ไลฟ์เนี่ยแป๊บเดียวไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยแชร์ไป search ดูได้เลย เพราะมันเป็นประเด็นอยู่แล้วไง
ครับ
ไลฟ์สดละ เริ่มแล้วใช่ไหม
ครับ เริ่มเลยพี่
อ่า ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่แขกครับสวัสดีนักมวย พี เค ทุกคนนะครับผม ก็นี่ทีม พี เค นะครับผมก็ทีม พี เค แสนชัยซึ่งทำการชกในศึก ONE Championship และ ONE ลุมพินีนะครับผมเรื่องด้วยสืบมาจากประเด็น ประเด็นที่ว่าของ ONE Championship นะครับผมที่ว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ทำไม่ไม่อ่า ทำไมมวยยังทำด้วยนักมวย ONE ที่ว่ามวยไทยจะเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้ หลายๆประเด็นก็จะจะมาถามเสี่ยแขกและนักมวยทุกคนนะครับผม เพราะว่าทาง พี เค เนี่ย เราได้ร่วมทางกับทาง ONE Championship มานานก่อนมานานแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่
เพราะว่ามาก่อนที่จะเป็น ONE ลุมพินีก็เป็น ONE Championship
ครับ
ครั้งแรกที่เราส่งไปคนแรกก็คือที่เขามาติดต่อคุณชาตรีกับคุณวันวันก็คือเมืองไทยใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ช่วงนั้นก็คือยังไม่เป็นกระแสที่ว่านักมวยไทย
ฝากแชร์นะครับ แชร์ไปครับ แชร์ไป
ไปชกแล้วมีการบาดเจ็บหรือมีการอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วนักมวยที่ชกใน ONE Championship แต่ละคน ที่มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรครับผม
คือ ทางค่ายเราเนี่ย ก็ส่งนักมวยชกวัน นะ นักมวยที่ไปชกวันเนี่ย ก็ต้องมีการฟิตซ้อมที่ดี นะใครไม่ไม่สมบูรณ์ใครไม่พร้อม เราก็จะไม่ส่งให้ส่งไปชก ถ้าถ้า ถ้าเราชก เราต้องต่อยออกมาให้ถูกใจ ทางรายการวันเขา นะ รายการวันเนี่ย ก็ทำให้นักมวยในค่าย พี เค มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะจากต่อยค่าตัวที่เมืองไทย อาจจะได้สองสามหมื่นสามสี่หมื่น หรือล่าสุดได้หมื่นห้าบางคน มันก็ไม่สามารถทำให้ นักมวยบางคนเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้แต่ว่า รายการวันเข้ามาต่อยที่วันลุมพินีเนี่ย มีผลดีกับนักมวยทุกค่าย ผมรับผมเชื่อเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย นักมวยที่ไปต่อยรายการวันเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่อยากไปต่อย อันนั้นก็คือเรื่องของเขา แต่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ไปต่อยเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ได้รับได้รับค่าตอบแทน ชนะน็อกก็ได้รับโบนัสจากคุณชาตรี เป็นสิ่งที่เขามีน้ำใจให้กับนักมวย ผมถือว่า หาคนแบบนี้ยากนะ ที่เวลามีและรู้จักแบ่งปัน นะบางทีเขาก็ให้โดยลักษณะว่า คุณต่อยไม่ว่าคุณชนะหรือแพ้เขาก็ยึดเขาก็เขาก็ประกาศให้คนละ สามแสนห้าหรือบางคนก็ได้ห้าหมื่นเหรียญก็แล้วแต่ ว่าชกสนุกแค่ไหน ผมบอกเลยว่า มันหาคนแบบนี้ไม่ได้อะในในโลกนี้ ในกระแสตอนนี้ ทุกคนก็จ้องจะ เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะ นะบางคนจัดมวยบอกขาดทุน ผมก็ไม่รู้ขาดทุนยังไง นะโปรโมเตอร์บางคนบอกขาดทุน ขาดทุนก็ไม่ไม่ก็ไม่ต้องจัดเลยขาดทุนนะ นะบางคนโปรโมเตอร์ มีบ้านมันห้าสิบล้านร้อยล้าน จ่ายค่าตัวนักมวยหมื่นห้าสองหมื่น ผมถามเลยนักมวยอยู่ได้ยังไง นะถ้านักมวยไม่ไม่ไม่ต่อยรายการวันเนี่ย จะอยู่ยังไงผมถามว่าจะอยู่ยังไง ก็ต้องอยู่อยู่แบบที่ที่ผ่านมาสามปี ผมถามว่ามีใครช่วยเหลือบ้างที่โควิดระบาดเนี่ย ค่ายแต่ละค่ายแม่ง ทุกค่าย เหนื่อยหมด มีหนี้สินทุกค่ายรวมรวมถึงตัวผมด้วย นะผมก็ต่อสู้ ทำไงให้ลูกน้องอยู่ได้เราอยู่ได้ เราก็ต้องช่วยกันในสิ่งที่ที่ผมพูดเลยนะว่า มันหายากอ่ะแล้ว การรักษาจากการเจ็บการชกลงมา ผมเห็นไม่มีใครดูแลเหมือนเขานะ เขามีหมอเขามี มีรถเข็นมีรถอะไรเขาทำทุกอย่างเขาตรวจ ตรวจร่างกายบาดเจ็บตรงไหน อย่างเช่นทองพูนบาดเจ็บที่แขน เขาก็พาไปเอ็กซเรย์พาไปไปทำทุกอย่างเขารักษาทุกวันนี้ก็จะรักษาจนกว่าเราทองพูนจะหายนะผมถามว่าคนที่มันโจมตีเนี่ยมันส่วนไหนคิด ส่วนไหนคิดว่า ว่าว่าเขาเปรียบคุณเขาทำไม่ถูกต้อง คุณไปคิดใหม่เลยว่า ว่าคุณคุณได้ประโยชน์อะไรบ้างถ้าคุณอยากได้ประโยชน์ คุณก็ปรึกษาเขาหาคนปรึกษาเขาอยากได้ประโยชน์อะไรบ้าง แต่ถ้าไม่อยากได้ประโยชน์ปล่อยเขาทำงานไปเถอะ นะ คนแบบนี้หายาก นะคนที่แบบพูดเสียงดังฟังชัด แล้วก็ใจถึง เขาให้ทุกอย่าง นะ
ก็จุดยืนของทาง พี เค ก็อย่างที่ เสี่ยแขกพูดนะครับผมก็ยังคงร่วมทางวันไปอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าสามารถทำให้นักมวยทุกคน และครอบครัวที่เขารักมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นเมืองไทยอย่างเมืองอย่างที่เสี่ยแขกยกตัวอย่างอย่างทองพูนเนี่ยชก ถ้าชกในห้าไฟต์ธรรมดาคือห้ายกธรรมดาเนี่ยค่าตัวก็หมื่นกว่าบาทแต่ ใครจะสามารถใครจะคิดว่าทองพูนชกสองไฟต์ ยังไม่รวมค่าตัวได้โบนัสถึงเจ็ดแสนบาทรวมครึ่งล้าน ต่อยธรรมดาเนี่ยจะทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่าครับอย่างเช่นตะวันฉายเนี่ยครับแต่ละคนตะวันฉายได้ชกมาแต่ละคนก็ทำให้ครอบครัวที่อย่างที่ตะวันฉายพูดใช่ไหมครับกันก็จากที่ว่าไม่มี
เรียกอาจารย์ในตัวหน่อย
ที่จากที่ไม่มีที่ตะวันฉายกับการมาลืมตาอ้าปากได้แล้วก็เป็นที่รู้จักของ ของทุกคนทั่วไปถือว่าพลิกไหมครับถือว่าพลิกพลิกชีวิตไหมครับ
ใช่ครับ
การพูดนะครับวันพลิกชีวิตกันยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อก่อนต่อยมวยไทยก็ค่าตัวสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณเกือบสองแสนนะพี่สองแสนนะแต่พอมาต่อยวันก็พอมีแฟนคลับเยอะพอต่อยต่อยดีปุ๊บมีแฟนคลับเยอะแล้วก็เขาจะอัพค่าตัวให้ต่อยดีต่อยมีโบนัสก็ให้
ถือว่าต่อยอดแล้วทางวันทำให้เรามีชื่อเสียงสามารถต่อยอดไปทางอื่นได้เยอะใช่ไหมครับผม
ครับใช่แล้วครับ
เพราะทุกวันนี้ คำว่าต่อยมวยก็รวยได้เป็นจริงนะจากที่ว่าทุกคนฝันมาเฉยๆว่านักมวยทุกคนเหมือนหมาล่าเนื้อ เหมือนที่ทุกคนพูดแต่ทุกวันนี้เหมือนที่น้องโอพูดต่อยมวยก็รวยได้จริงๆอย่างเมืองไทยเนี่ยครับ มีทั้งเงินเก็บมีทั้งครอบครัวสุขสบายก่อนที่ก่อนจะชกวันเมืองไทยเป็นหนี้ไหมครับผม
ก็เป็นหนี้ครับก็เงินเก็บก็ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าชกเดือนต่อเดือนก็ ก็ค่าตัวมันก็น้อยครับก็ชกที่ไทยก็ ก็กินเดือนต่อเดือนไปอย่างเงี้ยครับใช้ไป
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ชกวันก็มีเงินเก็บ หลักล้านหลักอะไร
แล้วครอบครัวทำให้ครอบครัวเรา
ครับ
อยู่สุขสบายนะ
ก็ ก็ดีขึ้นครับอนาคตก็มองเห็นทุกอย่างครับเพราะว่ามันมันมีเงินเป็นทองหมดทุกอย่าง
ครับผมก็ ทางทางนี้ก็คืออย่างที่บอกครับ ที่ทุกคนเห็นคือทุกคนไม่มีใครบังคับ ตรงนี้นะครับเสี่ยแขกเคยบังคับทุกคนไหมครับว่าต้องมาชกวัน หรือว่าเราเรียกร้องกันเองครับอย่างที่ชนะทนกลับมาเนี่ยครับ
ครับเรียกร้องผมเรียกร้องเองครับไม่ใช่ลูกพี่ครับคือผมอยากชกแล้วครับคือไม่มีรายการไหนที่จะมาสร้างนักมวยให้แบบเจริญขึ้นยิ่งขึ้นครับ
ไม่
วงการมวยไทยทุกวันนี้มวยห้ายกก็คือ ผมดูแล้วมันมันจะยิ่งจะทำให้มวยไทยต่ำลงครับไม่ใช่จะให้สูงขึ้น วันเนี่ยคือทำให้เรา เราเพิ่มขึ้นเป็นระดับโลกครับไม่ใช่ระดับแค่อยู่ในไทยครับคือคนเรารู้จักมวยไทย เยอะขึ้นครับ
และล่าสุดที่เป็นข่าวก็อย่างเสือคิม ที่หวนคืนกลับคือคำว่าเสือหวนกลับมาเพราะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
วันเนี่ย อ่า ครับ
คือสามารถทำให้ครอบครัวเขาหรือตัวเขาเนี่ยดีขึ้นใช่ไหมครับเสือคิม
ใช่
ที่เสือคิมกลับมาเพราะว่าเป็นเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับผม
ก็ตอนนี้ก็ที่กลับมาเพราะว่าเอาจริงเลยครับผมก็ที่หยุดไปตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรครับแต่พอมามีวันเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมอยากกลับมาชกอีกทีครับเพราะว่า ผมว่าผมว่าผมทำได้เยอะเลยครับถ้าต่อยในวัน ถ้าให้ผมกลับมาต่อยห้ายกผมไม่กลับหรอก
ครับผมและอีกคนหนึ่งที่พูดไม่ได้นะครับเพราะประกาศว่าอยากจะเลิกมวยแล้วเพราะผมอายุเยอะแล้วแต่สุดท้ายมีรายการวันก็สามารถทำให้เขาอยากจะหวนกลับมาคันไม้คันมือกลับมาชกอีกคนหนึ่งครับผมก้าวหน้าครับ ก็รุ่นเดียวเสกสรรเลยเนาะที่บางสันเลย
ใช่ครับก็ ที่กลับมาก็หนึ่งมันเป็นบั้นปลายชีวิตของเราแล้วครับ แล้วก็การที่ผมต่อยห้ายกมา ยี่สิบหก ปีมัน ถามว่ามันก็ไม่มีอะไรอ่าเป็นชิ้นเป็นอันครับพี่ยิ่งหลังจากโควิดค่าตัวจากค่าตัวแสนห้าเหลือแค่สี่หมื่นห้าแล้วต่อยต่อยบางทีก็เจ็บหนักมั่งอะไรบ้างครับมันก็ไม่คุ้มครับผมเลยถึงหยุดไปประมาณแปดเก้าเดือนที่ว่ากลับไปบ้านนะครับ
แล้วได้ข่าวว่าประกาศเลิกกันด้วยนะ
ต่อย
ใช่ครับ
ต่อยซ้ำไปซ้ำมา
ใช่ไม่มีตัวด้วย
ใช่ครับ
ต่อยสี่ห้าครั้งไง
เอาง่ายๆห้าห้าไฟต์หลังสุดต่อยกับยอดเหล็กเพชรอะครับผมไม่มีได้ต่อยเลยแล้วก็ผมก็เลยบอกลูกพี่ผมก็เลยปรึกษาลูกพี่ว่าผมขอพอกันดีกว่าผมขอพักร่างกายด้วยครับแล้วทีนี้พอเห็นน้องๆได้ต่อยวันแบบนี้ครับมีโบนัสเข้ามามีวันลุมพินีเข้ามาก็ตัวเองก็อยากกลับมาสู้อีกสักครั้งหนึ่งก็เลยโทรหาลูกพี่ว่าลูกพี่ครับผมอยากต่อยวันลุมพินีครับลูกพี่พอสนับสนุนผมไหมลูกพี่ก็รับปากเลยเองขึ้นมาทำร่างกาย
ต่อยกันยอดเหล็กเพชรอย่างเดียวเลยใช่
รับรองพี่ให้ตัวเองได้ต่อยแน่นอนครับก็เลยอยากกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับ
ละวันก็ให้โอกาส
ใช่
ก้าวหน้าด้วยครับรายการขึ้นแล้วเดี๋ยวจะประกาศอีกทีว่ารายการขึ้นวันที่เท่าไหร่
ครับผม
ชกกับใครนะครับผมให้ติดตามหน้าเพจ พี เค และหน้าเพจวันนะครับแล้วคนที่ คือทุกคนเรียกว่าเขาคือยอดมวยเทียบระหว่างปอนต่อปอนนะครับพระจันทร์ฉายนะครับก่อนหน้านั้นพระจันทร์ฉายคือดังแล้วดังในเมืองไทยแล้ว แต่พอไปชกรายการวัน คนที่ไม่เคยรู้จักพระจันทร์ฉายกลับได้รู้จักพระจันทร์ฉายนนท์คิดว่าเป็นไงครับผม
จริงๆแล้วผมว่ารายการวันเนี่ย แล้วแต่ตังมันแล้วแต่มุมมองครับรายการวันที่ว่ารายการที่เราโดนโจมตีเหมือนกันครับจริงๆแล้วรายการวันเนี่ย ทุกๆคนอย่างที่ต่อยรายการทุกวันเนี่ยทุกคนอาจจะเลิกมวยไปแล้วก็ได้ครับ แต่เขากลับมาต่อยรายการวันเพราะอะไรเขาหนึ่งเลยเขาอยากให้ครอบครัวเขามีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะสร้างบ้านสร้างอะไรกับครอบครัวเขา แล้วก็รายการวันเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถที่จะทำให้มวยไทยเจริญเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยเพราะว่ามันจะ มันจะออกไปได้ระดับโลกคือมันไม่ได้แค่ระดับประเทศระดับอย่างเงี้ยมันเป็นระดับโลกทำให้คนเนี่ยเราต่อยในรายการวันเนี่ยทำให้เราทำให้คนเนี่ย ชาวต่างชาติเนี่ยรู้จักเรามากขึ้น ใช่ครับมัน มันหลายๆอย่างครับ
ใช่ครับและอย่างแสงมณีเนี่ยหาตัวชกยากแล้วช่วงนั้น แสงมณีก็ยังได้กลับมาชกรายการวัน
ครับ
ทำให้แบบ ลืมตาอ้าปากได้นะ
ใช่
จากทำทำมีมี
คือมันได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากกว่าด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือก็เหมือนผมเปรียบไฟต์หนึ่งอ่ะไฟต์นั้นคือไฟต์ที่ผมจมูกหักแล้วกันที่ผมต่อยมวยไทยครับผมรักษาตัวเองหมดแสนกว่าบาทนะค่าตัวผมแค่แสนห้าไฟต์นั้นแล้วผมกลับมารักษาตัวเองแสนบาทควักตังค์เองทุกบาท
อ่าฮะ ครับ
ครับ แล้วก็อ่าอีกไฟต์หนึ่งคือคือที่ผมชกญี่ปุ่นรายการวัน
อืมอ่าฮะ
มือผมแตกครับรายการวันเขาดูแล
อ่าอ่า
ฟรีทุกอย่าง
ใช่ครับ
ครับเรื่องสวัสดิการสุขภาพเราคือเขาเป็นห่วงครับ
ก็ก็ก็แก้กรณีที่พูดว่าเรื่องเรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องการนักมวยที่บาดเจ็บคือถ้าถ้าคนที่เข้ามาชกกับรายการวันทำไมถามว่า
อ่า
พี เค ถึงมั่นใจเสี่ยแขกถึงมั่นใจทุกคนในทีม พี เค มั่นใจว่าวัน ต้องพาพวกเราไปสู่แสงสว่างที่เราอยากฝันได้ถึงว่าฝันได้
อย่างที่พระจันทร์ฉายพูดแหละครับว่าอ่าถ้าไม่มีรายการวันผมเชื่อว่านักมวยหลายๆคนอ่ะอาจจะเลิกไปแล้วก็ได้อย่างพี่โออ่าเรายกตัวอย่างอย่างพี่โอเลิกไปแล้วอ่ามีรายการวันปุ๊บกลับมาต่อย
เลิกคุยแล้ว ใช่ใช่พี่โอ อ่าฮะ ล่าสุดพี่โอมีเงิน
แล้วก็ใช่ ผมมีเงินเยอะมาก
ดู
ประกาศ
ดูสามเอเนี่ย
อยู่
ใช่
สามเอยังกลับมาชกใหม่เลย
สามเอ ใช่ครับแต่ละคน
เพราะอะไรอ่ะเขาก็อยากได้โบนัสเขาก็อยากได้เงินเพราะเงินเงินบั้นปลายชีวิตเขา
ใช่ครับ
นะสามเอก็ก็ต่อยก็ทุกครั้งก็ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าแสน ค่าตัวก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสนมีมีรายการไหนอะที่มันต่อยได้ค่าตัวเยอะขนาดเนี้ย
ใช่ครับ แล้วรายการวันเนี่ยนะครับไม่ได้ให้กับพวกแถวนักมวยแถวหน้าอย่างเดียวยังให้กับนักมวยที่รุ่นล่างๆคือนักมวยรุ่นน้องๆให้เปิดโอกาส
ใช่เปิดโอกาสครับ
เปิดโอกาสมันอยู่ที่ความสามารถของนักมวยครับ
ใช่ครับทองพูนตีใหญ่เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักจากต่อยมวยถามว่าตีใหญ่ต่อยมวยมานานยัง
โง่ๆแล้ว
สิบปีสิบปี
สิบกว่าปี
บางคนเราบางคนเราไม่รู้จักด้วยซ้ำมาต่อย
ไม่มีใครรู้จักตีใหญ่นะ แต่ตีใหญ่ชกสองไฟตีใหญ่บอกผมเดินบ้านเดินออกจากบ้านไม่ได้
เขามาให้โอกาส
คนรู้จักหมดเดินไปไหนคนขอถ่ายรูปหมด รายการวันให้ชีวิตใหม่เขานะครับ
ใช่
ไฟแรกก็ประเดิมโบนัส
ได้โบนัส
ใช่ครับ
สามแสนห้าจากก่อนที่มาชกวันชกอ่าอยู่ ศึก พี เค อันนี้คือศึก พี เค เองเลยที่อ้อมน้อยค่าตัวสองหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับสองหมื่น
กี่เท่าตัวตีใหญ่
โอ้ ไม่รู้ครับเยอะมาก
เคยถามตีใหญ่ครับตีใหญ่เคยคุยให้กับเสี่ยแขกฟังว่าผมกลับมาชกมวยผมอยากให้ครอบครัวผมสุขสบายผมอยากจะให้ครอบครัวผมอยู่ดีกินดีแต่ผมไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้
ใช่ ใช่
ก็กล่าวว่ามันสู้อีกตั้งหนึ่งแต่ไม่คิดว่าเป็นแบบ ปีเดียวจะแบบทำให้ครอบครัวสบายขึ้น
ดูธง
ใช่ครับ
ดูหลังนี่หน่อย
อ่านี่
ข้างหลังนี่หน่อย
นี่ก็เทรนเนอร์แล้วไม่ใช่แค่นักมวยอย่างเดียวที่สุขสบาย แม้แต่ทีมงานเทรนเนอร์ทุกคนสุขสบายหมด เพราะว่าถ้าวัน
มา
คือเราทำงานกันเป็นทีมทำงานเป็นครอบครัวใช่ไหมครับลูกพี่ครับ
เรา เรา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 ถามถึงถึงการชกมวยของนักมวยสมัยก่อนเนี่ย เวลาชกอ่ะ ได้ได้ค่าตัวยังไงอ่ะคุณลองถามชูธงดูว่า
อ่าชูธงชูธงครับตอนสมัยก่อนพี่ชูธงชกมวยครับค่าตัวเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่าตัวบางทีโปรโมเตอร์ติดไว้ก่อนบ้างอะไรบ้างกว่าจะได้ก็บางทีอาจจะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์บางทีก็ได้ก็ ค่าตัวบางทีก็ไม่เราไม่รู้เท่าไหร่
ห้าหมื่นได้เท่าไหร่
ได้ห้าหมื่นก็ได้ครึ่งหนึ่งครับไอ้
วันแรกได้เท่าไหร่วันแรก
ได้เขาก็ ห้าหมื่นก็ได้สองหมื่นห้าครับ
อืมเหลือติดไว้ก่อน
มาบางทีโปรโมเตอร์ก็ติดไว้ก่อนครับ
อืม นี่คือการ การจัดมวยของ ของคนที่ที่เป็นโปรโมเตอร์สมัยก่อนนะในค่ายเราก็มีหลายคน อย่างเช่นอาจารย์เดชดวงเนี่ย
ใช่
ผมก็เคยถามประวัติ ชกครั้งหนึ่งรับค่าตัวเท่าไหร่อาจารย์เดชดวงบอกว่าได้ประมาณหมื่นหนึ่งแต่ที่เหลือก็รอเบิกไป นะนี่คือสิ่งที่ที่ผ่านมา มันเป็นอย่างนี้ผมถามว่ากว่าจะต่อยต่อยต่อยแล้วได้ตังค์เนี่ยผมถามนักมวยสมัยก่อนเนี่ยมีใครตั้งตัวได้มั่ง มีกี่คน
ใช่ครับ
คุณคุณคิดดูว่ามีกี่คนไปไปไปคิดไปไปไปลองนึกดูว่านักมวยที่ต่อยแล้วสมัยก่อนแล้วเลิกอ่ะ มีกี่คน นะแต่สมัยนี้อ่ะ แม่งมันมันเป็น ห้าจี นะมันไม่ใช่เป็นโทรศัพท์บ้าน สมัยก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วใช้โทรศัพท์บ้านยกหูคุย แค่เลยหรือไม่โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ใช้เสียบหูฟัง แล้วก็คุยกันคุณดูคิดคุณคิดดูว่าสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปถึงไหนแล้ว แล้วคุณจะยึดติดกติกาเดิมเนี่ย บางทีมันไม่ได้คุณต้องกลับไปมองว่าโลกเราไปถึงไหนแล้วการถ่ายทอดสดครั้งหนึ่งมีถ่ายทอดไปกี่ประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าประเทศถ่ายไปอเมริกากี่ประเทศ ต้องคิดดูว่าว่ามวยไทยเนี่ย มันทำให้เราธุรกิจในเมืองไทยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายมวยแต่ละค่าย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ออกมาจากการผลิตนวมแบ็คการซ้อมทุกอย่างเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรอ่ะ มันเกิดจากสิ่งที่เขาเขาเขามาช่วยเรา ให้ให้ทุกอย่างเนี่ย มันสามารถดำเนินธุรกิจไปได้ไม่ว่าเป็นนักมวย นะไม่ว่าเป็นอุปกรณ์มวย นะไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ ทุกอย่างเนี่ยก็มาจากรายการวัน ที่ก็สามารถทำให้ครอบครัวทุกคน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะ เรามองกลับไปดูอะ ว่ามวยไทยอ่ะ มันก็โอเค มันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะมวยไทยเนี่ยมันมีการพนัน นะมันมีมวยพักยก ที่เราเล่นมวยเราไม่ต้องไปสนาม เราเล่นมวยทางโทรศัพท์ คนมันถึงได้หายหมด แต่ถามว่ารายการวัน คุณไปดูเลยคนแน่นสนามเลยคือไม่มีการพนันแต่เป็นการมันเกมมันเป็นเกมกีฬา ที่คนเขาอยากดู ทีวีช่องเจ็ดสีเวลาถ่ายทอด ผมถามว่าเรตติ้งเท่าไหร่ เรตติ้งมหาศาลคนดูเยอะแยะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องสนับสนุน ให้เขาช่วยเหลือ นักมวยที่ลำบากแต่ละค่ายให้ได้มาชก ไม่ใช่ไปต่อต้านคุณต้องคิดว่าสิ่งที่คุณคิดอะคิดอยู่คนเดียว นะไปรับงานใครมาเปล่า นะถ้าไม่รับงานใครมาคิดถึงเด็ก ลูกๆหลานๆ ที่มันจะมีรายได้มากกว่านี้ คนไหนไม่อยากชกก็ไม่ต้องเสนอเขาถ้ากลัวเจ็บตัวก็ไม่ต้องชก คนเราชกอ่ะไม่ว่าจะนวมหกออนหรือนวมสี่ออน มันก็มีมีมีบาดเจ็บทั้งนั้นน่ะ นะมันก็มีแตกทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าคุณคุณคิดว่าว่าชกชกนวมเล็กคุณจะบาดเจ็บไหม มันก็ต้องมีมั่งแต่มีการบาดเจ็บของรายการวันเขาดูแลเรายังไง นะเขาดูแล ยิ่งกว่าลูกอ่ะเหมือนผมอ่ะ ผมเลี้ยงนักมวย ลูกผมไม่สบายเอาไปหาหมอเอง แต่นักมวยไม่สบาย บางทีผมขับรถพาไปหาหมอ มันเปรียบเทียบกันว่ามันคืออะไร นะเราต้องทำให้ธุรกิจมันดีขึ้นทำทุกอย่างมันดีขึ้นให้นักมวยลืมตาอ้าปากได้ ให้นักมวยมีรายได้มีเงินเก็บสามารถปลูกบ้านสามารถซื้อรถ นะใครไม่อยากชก คุณก็ไม่ต้องชก แต่ค่าย พี เค อยากชกทุกคน นะคนไหนชกดี ผมก็สนับสนุนแต่ถ้าคนไหนไม่ชกไม่ดีไม่มีคุณภาพผมก็ไม่ส่งต่อนะทุกค่ายก็เป็นแบบนี้หมด เราจะได้เราจะได้ประสิทธิภาพในการทำมวย ไม่ว่าจะมวยไทยหรือมวยรายการ ศึกไหนก็แล้วแต่ค่าย พี เค ทำออกไปเต็มที่และยิ่งรายการวัน ผมก็ตั้งใจเต็มที่ว่าชกออกให้สนุกบาดเจ็บก็ต้องดูแลกันแล้วก็ดูแลจนหายไปหาที่ไหนได้ ผมถามคุณไปหาที่ไหนได้
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็จุดยืนของ ทีม พี เค เราเรียกคำว่าทีม พี เค ดีกว่านะพี่นะครับเพราะทุกคนคือครอบครัวก็จุดยืนของเราก็คือยังจะร่วมเดินทางพร้อมไปกับทางวันแชมเปี้ยนชิพพร้อมกับคุณชาตรีตลอดเพื่อไม่ใช่เพื่อทางค่ายเราเองเพื่อครอบครัวของพวกเราที่สามารถที่จะให้
ใช่
เขาเด็กๆพวกนี้ครับนักมวยพวกนี้ที่มาฝากความหวังไว้กับ ทางทีม พี เค เนี่ยที่จะสามารถทำให้ครอบครัวเขาอะมีความกินดีอยู่ดีสุขสบายได้เราก็จะไม่ทิ้งเขาตามที่ตามเจตนารมณ์ที่เขาอยากจะมาอยู่ค่าย พี เค ตรงนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเสี่ยแขกนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมก็อันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้าใจนะครับผมก็ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับบทสรุปก็อย่างที่บอกครับก็ยังร่วมกับทางวันแชมเปี้ยนชิพอยู่นะครับผม จะเป็นยังไงก็ ติดตามกันต่อไปครับผม
อ้าว
ทางวันครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ใช่